Festive แบบนี้ปลายปีแบบนี้ทั้งสองคนเนี่ยชอบไปฉลองเทศกาลที่ไหนแล้วก็
กับใคร
อะไรนะอะไรนะ กับเธอครับ
<laughs>
ที่ไหนก็ได้ขอแค่มีเธอ
นี่ เฮ้ยดังดังเขามาเข้มแล้วนะเราต้องเข้มกว่าเข้มกว่า
ขอเสียงเข้มๆเลยได้ไหมครับ
เราก็ชอบอยู่บ้าน
อ่า ครับผมในช่วง festival แบบนี้ก็
อ่า
จริงชอบไปอยู่กับเพื่อน
อืม
ครับผมค่อนข้างเพื่อนเพื่อน อะไรนะ
เพื่อนคนไหนเพื่อนคนไหน
เพื่อนปกติ
อ่าแปลว่าอันนี้เป็นเพื่อนไม่ปกตินะ
เพื่อนปกติคือยังไง
อันนี้เป็นเพื่อนนะเพื่อนยังไงฮะ
อันนี้เป็นเพื่อนยังไง
อันนี้ อันนี้
เฮ้ยเราอึกอักอ่ะ
อันนี้เป็นแบบเพื่อนร่วมทาง
อ๋อ อ๋อฮะ
มีหลังเวทีเขาได้คุยกันใช่ไหมแบบเรื่องชื่อคู่ผมสองคนอะไรนะ เขาบอกว่าจูงกันไปดัง
อ่า
ขอบคุณนะครับ
นี่ ได้นิยามใหม่แห่งชื่อของพวกเราสองคนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วปีนี้นะครับปีนี้มีแผนจะไปเที่ยวไหนกันหรือยังในช่วงแบบคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่นี้ หรือว่ายังไงดี
เจ็บคอเลย
อันนั้น
อันนั้นอ่ะอันนั้น
ไม่
ไม่
อ๋อ อ่ะแล้วคุณจะไม่ตอบคำถามผมเหรอครับ <laughs> คุณจะอันนั้นอันนั้นแล้วผมจะรู้ไหมครับ
ครับผมก็ ถ้าเกิดว่างนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะ plan กันอีกทีนะครับ
อ๋อคือต้องดูตารางงานก่อน
ดูตารางก่อนนะครับผมแต่ว่าจริงๆก็อยาก
อ๋อ
spend คริสต์มาสกับทุกคนเหมือนกันนะครับ
อืม อันนั้น
จริงๆนะจริงๆนะพูดจริงนะเนี่ย
พูดจริงพูดจริง
พูดจริงนะ
อ่า
ฮะ
อะไรนะอะไรนะ ที่ไหนที่ไหน
จะไปด้วยเหรอ
ใช่ใช่นี่เดี๋ยวนี้ไปด้วยเลย
มาดิมาพี่
<laughs> ไปด้วยไปด้วย มีวงดนตรีเล่นอย่างวง rooftop อะไรอย่างเงี้ยไปเล่นได้นะ
โอ้
อุ้ยจริงป่ะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
เอ้ยพี่เล่นเหรอ
อ่าใช่ครับเอาพี่ไม่เล่นพี่ไม่เล่นพี่เอา
โอ้โหสุดยอดพี่
เต็งเต็งเต็ง
จริงเลย พี่เอาจริงเลย
โอ้ ย
เต็งวงพี่เขาลูก
อ่ะ
rooftop อ่ะ
ไปคำถามต่อไปดีกว่า
ได้ครับ
ปกติทั้งสองคนเนี่ยมีการแบบเคยซื้อของขวัญให้กันและกันไหม
มี
มีครับผมมี
มีใช่ไหมแล้วปีนี้เนี่ยได้ plan หรือยังว่าจะซื้ออะไรให้อีกฝ่ายไม่ต้องบอกก็ได้นะว่าจะซื้ออะไรแต่แค่ถามว่าแบบได้มี plan ไว้บ้างหรือยัง ถ้ายังก็ต้องคิดตอนนี้แล้วแหละก็ต้องมีแล้วแหละ
มัน เฮ้ยมันอีกนานอีกนานเลย
ยังมีเวลาเนาะยังมีเวลา
มันคิด ใช่ยังมีเวลาครับผม
ยังมีเวลายังมีเวลาคิด
ตั้ง 30 กว่าวัน
อ๋อ
เนอะ
อืม
แต่ อะไรนะ อะไรนะ
ปีหน้าเหรอ
ปี ปกติเขาก็ซื้ออย่างนั้นไม่ใช่เหรอฮะ
อ๋อคือคุณจะให้ของขวัญตรุษจีนกันใช่ไหม <laughs> นี่แหละ
ก็จะแบบว่าเชี่ยๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็
อ่า
เดี๋ยวจะมอบแมนดารินให้ส้มแมนดารินเอาไปกิน
เออ ส้มแมนดารินอ่ะก็แต่ละเทศกาลก็คงจะมีของขวัญพิเศษให้กันอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับผมอ่ะแล้วของขวัญที่ไหนที่เคยได้จากกันและกันแล้วรู้สึกประทับใจที่สุดอันนี้ขอแบบถามลงลึกนิดนึง
อ่า
จำกันได้ไหม
ครับ
จำได้สิครับเดี๋ยว
ผมอันแรก
ผมก่อนแล้วกันนะครับ
ไม่
ผมไม่ไม่
อันแรกไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่
อ่ะลงไปเคลียร์กันหลังเวทีก่อน
ไม่ ไม่ ชิ้นแรกที่ผมให้คืออะไร อ่ะ
เอาแล้ว
รองเท้าผ้าใบ
อ่า ชิ้นสอง
น้ำหอมแป้งเด็ก
เออ
ซึ่งน้ำหอมแป้งเด็กนี่คือแบบเขาบอกว่าเหมาะกับดังมากเพราะว่าแบบดมกลิ่นแป้งเด็กเรานึกถึงดังเลย
อ๋อเหรอ
จริงป่ะ ดังมีความแป้งเด็กขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรอ่ะ มีความแบบ
น้องดัง3 เซน
3 เซน
ตัวเท่านี้ตัวเท่านี้
คือเป็นเด็กตัวเล็กอย่างนี้
เอาเป็นเด็กตัวเล็กครับผม
เป็นเด็กตัวเล็กอ๋อนี่คือของขวัญที่มอบให้แต่ละชิ้นคือจำได้หมดเลย
จำได้ครับผม
อ๋อแล้วของทางฝั่งนี้ล่ะฮะ
จำได้ไหม
เฮ้ย
เอาแล
ลืมแล้วแหละ
้ว
ทำเสียงนี้ลืมแล้ว
อุ้ย สิ่งที่คุณให้ผม เฮ้ย
นั่นก็คือ
จุง
นั่นก็คือแต่วันเกิดผมก็ยังไม่เคยผ่านมาเลย
เอ้ยเคยแล้วจำไม่ได้หรอ
เคยแล้วเหรอไม่เคย
เคยแล้ว
เคยเหรอ
เคยแล้ว
ต้องเคยอยู่แล้วสิ
จำไม่ได้หรอ
วันเกิด
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ โหลืม
แป๊บนึงนะ คุณให้
อะไร
คุณให้เสื้อผมมาเป็นเสื้อ hoodie ถูกต้องไหม
ถูกต้องถูกต้องโอ้โหลืมได้ไง
สีดำ
อ้าว
สีดำด้วย
สีดำ
ไม่ใช่สีดำ
ไม่
สีอะไรสีอะไร
ที่ อืม เฮ้ยแป๊บนึงนะ
แล้วสีดำนั่นใครให้
เออสีดำใครให้อ่ะ
อ้าว
ไม่
สีดำใครให้นะ
อ้าว
จำได้ว่าเป็น hoodie
ยุแยงแล้วยุแยง
จ
ถูกถูกถูก
แล้ว
ำยี่ห้อได้ด้วย
อ่า
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อ
ก็
ตัวย่อตัวย่อตัวย่อ
แบบซูเปอร์
ซูเปอร์แมน
อ่า
ซูเปอร์ไซย่าเอ้ยไม่ใช่
อ่า
นั่นแหละครับใช่ไหมถูกต้อง
สีอะไร
สีอะไรวะ
นี่เขายังไม่ move on เรื่องสีอยู่นะฮะ
โอ้ยลืมแล้ว
เอาละเข้าตัวเองแล้วตอนนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
ลอง ไม่จำได้ว่า
เมื่อกี้ทำเป็นถาม
แป๊บนึงนะ
สีเทาไหมสีเทา
ไม่สีดำ
สีดำไหมสีดำ
อ่ะแล้ว
อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่
สีอะไร สีอะไรสีอะไร
สีอะไรอ่ะ
เอา
อ่ะเฉลยเฉลยสีอะไรเอ่ย
เมื่อกี้พี่เขาก็บอกถูกแล้วสีเทาไง
สีเทา
สี
อ๋อ
อ้าวจง
เทาคุณยังลงรูปไอจีอยู่เลย
ไม่แต่ว่า ไม่แต่ว่าคุณให้กันในที่มืดหรือเปล่าก็เลยมองเป็นสีดำหรือเปล่า
อ้าวเขามีส่วนถูกนะมีส่วนถูก
อ่ะใช่ไหมแสงมันน้อย
แสงมันน้อย
อ่ะ ผมจำได้ด้วยว่าเขาให้ที่ไหน อ่า ไทยๆแล้วกัน ได้
ฮะ
ให้ในรถตู้
อุ้ยในรถตู้ด้วยว่ะ รถตู้ฟิล์มมืด
ลองไปค้นดูนะทุกคนไปค้นดูถ้าเอาจริงว่าเราได้ลงไหมตอน
อ่ะ
ได้ลงปะ
ไม่ได้ลง ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เธออย่ารู้กันสองคนเลย
จำได้ว่าให้แต่ได้ลงหรือเปล่า
จำได้ว่าใส่ จำได้
ใช่ใส่
ใช่แล้วนี่ไม่ค่อยซักผ้าไงก็คือโยนไปเลย
โยนทิ้งไปแล้ว
ไม่
ยังอยู่แหละยังอยู่สิเขาเก็บกันไว้อยู่แล้วของขวัญนะครับเอาเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยมีแบบประสบการณ์การทั้งเป็นแบบผู้ให้แล้วก็เป็นผู้รับของขวัญกันอยู่แล้วแล้วจะถามว่าวันนี้เนี่ยนอกจากที่เราแบบเป็นผู้ให้และผู้รับกันเองเนี่ยวันนี้เราได้เป็นผู้มอบความสุข
ไม่